สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของเทคนิคที่เราจะเทรดใน time frame ย่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมันต่อจาก Market Structure นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเอง อันเนี้ยคือการมองตลาดใช่ไหมนะครับ แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าเทรดได้ คือเข้าเทรดได้เนี่ยทั้ง time frame ใหญ่นะครับนะก็คืออย่างเช่น เอช วัน เอช โฟร์ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ time frame ย่อย ผมไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์สายเทรดยาวเทรดสั้น เทรด swing trade เทรด run trend ตีลังกาเทรดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ แต่ผมจะสอนนะครับในเรื่องของอ่าวิธีการในการเทรดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเทรดยาวหรือว่าเทรดสั้นก็ตามแต่นะอย่างแรกเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่มองสมมติว่าสมมติว่ามอง มองเดือนนะ มอง time frame อ่า week นะ แล้วเรามาเทรดที่ time frame day อันเนี้ยผมมองว่าเราอาจจะเหมาะสำหรับการ run trend มากกว่า รูปแบบเทรด run trend คือถือยาวๆอ่ะนะถือยันลูกบวชอะไรเงี้ยนะครับถือแบบยาวๆอ่ะอันนี้ก็คือรูปแบบการเทรดแบบ run trend นะครับแต่เราเป็นคนที่ชอบมองในระดับ time frame ที่เล็กลงมากกว่านะครับเช่น อย่างเช่นเรามองในระดับ time frame อ่า day หนึ่งนะครับแล้วเราก็มอง เอช โฟร์ ด้วยนะครับและเราเป็นคนที่ชอบเข้าเทรดนะครับในระดับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับอันเนี้ยผมมองว่าเราน่าจะเหมาะสำหรับการเทรดพวกแบบ swing trade แต่ถ้าเราเป็นคนที่ ชอบมองในระดับ time frame เอช วัน เอ็ม สามสิบ นะครับ แล้วเราเป็นคนชอบเข้าเทรดใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าเราอาจจะเหมาะสำหรับการ day นะ day trade แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบมองในระดับ time frame เอ็ม สิบห้า และ เอ็ม ห้า นะครับ แล้วเราเข้าเทรดในระดับ time frame หนึ่ง นาทีนะฮะ อันเนี้ยผมมองว่าเราเหมาะสำหรับการเทรดสั้นตัวจริงนะครับ เทรดสั้นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการ scalping นะก็คือปิดไวมากนะฮะ ปิดแล้วก็เปิดไวมากนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ใครชอบแบบไหนพิมพ์ตัวเลขมาหน่อยได้ไหมฮะผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคน จริตการเทรดเป็นแบบไหน บางคนอาจจะไม่มีเวลาเฝ้ากราฟ แต่อยากเทรด บางคนอาจจะจ้องกราฟตลอดแล้วอยากกด เราแค่ต้องเทรดใน time frame ที่มันเล็กลง เล็กลง เล็กลงนะครับ ใครชอบแบบไหนพิมพ์มาเลย แบบที่ห้ามีนะนะแต่ผมจะสอนให้หลังจากที่เราเข้าใจรูปแบบของการเทรด Market Structure เอ็ม เอ ซี ดี แล้วนะครับ อันนี้เนี่ย พี่ดอกจันไว้ สิบแปด ดอกเลยครับนะฮะนี่คือพื้นฐานของการเทรดแบบเจ้าตลาดก็คือ Market Structure และ เอ็ม เอ ซี ดี และในทุกๆท่าเทรดที่ผมจะสอนหลังจากนี้ประมาณ ห้าถึงหก ท่าเทรดนะครับจะอิงจาก Market Structure และ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame ย่อยทั้งหมดนะดังนั้นใครได้ท่าเทรดท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองกลับไป back test ดูว่ามันจริงหรือเปล่าเหมือนที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมองตลาดออกมากขึ้นอ่าสาม สี่โดยส่วนใหญ่นะครับแสดงว่าเราเป็นคนชอบเทรดเทรดแบบสั้นๆนะครับจบภายในวัน นะสั้นๆจบภายในวันนะครับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยบางทีอาจจะถือข้ามวันบ้างนะครับ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ชอบเทรด day trade เอ็ม สิบห้า อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาเทรดเทรดสั้นใน เอ็ม หนึ่ง นะครับ swing trade มีบ้างนานๆทีนะมีบ้างนานๆที ทีนี้ลองดู สมมุตินะ ผมสมมติผมเทรด day trade แล้วกัน ผมเทรด day trade นะฮะ สมมติผมจะ day trade ผม day นะ time frame ที่ผมมองเนี่ยมันคืออ่า เอช วัน เอ็ม สามสิบ เวลาผมเข้ามาเทรดเนี่ย ผมจะเทรด เอ็ม สิบห้า ถูกต้องไหม หลักการจะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าผมเนี่ยมองเห็นว่าระดับ time frame อ่า ระดับ time frame เอช วัน เนี่ยเขา break of structure มาก่อนแบบนี้ อ่า แน่นอนเขา break of structure มา เอช วัน นะ บี โอ เอส อ่า เหมือนที่เราอ่านอ่านโครงสร้างเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการ confirm อะไรก็ตามแต่นะ ทีนี้เราเห็น เอ็ม สิบห้า นะ เอ็ม สิบห้า ในเส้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 นนี้นะ เอ็ม สิบห้า เส้นนี้นะครับ เอช วัน เนี่ยแท่งสีขาวเมื่อกี้ เอช วัน หรือว่า เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะครับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเรามองเห็นอะไร เรามองเห็นการที่ราคาเนี่ยมีการพักตัวอย่างงี้ แน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยเวลามัน break of structure ไปมันมันก็ต้องมีการตัดของ เอ็ม เอ ซี ดี ในใน เอช วัน ใช่ไหม แต่ เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันก็จะเป็นการย่อย่อย่อลงมานะครับ การย่อลงมาอย่างนี้เป็นการ BOS ตัวมันเอง BOS ตัวมันเองเป็นการ BOS ในในชุดย่อยนะครับ ที่พอ BOS เสร็จปุ๊บ เราเห็นแล้ว high นั้นอะ B นี่ไม่ใช่ buy นะ BOS นะฮะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวงงอีกนะว่าแบบ เอ้ย เรา buy กันตรงนี้เหรอครับโค้ชไม่ใช่นะฮะพอราคาเนี่ยมัน confirm ปุ๊บเป็นฝั่ง buy วิธีการดูว่าเป็นฝั่ง buy ราคาต้องอะไรครับ ต้อง CHoCH ใช่ไหมฮะอย่างนี้เนี่ยคือ buy ใช่ไหมเพราะเป็นฝั่ง buy มัน CHoCH มา แล้วอย่างนี้เนี่ยคือ buy ใช่ไหมครับ อย่างนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่าเป็นการ confirm หรือว่าเป็นการ double confirmation หรือว่าเป็นการ confirm ด้วย time frame อ่า เอ็ม สิบห้า confirm ฝั่ง buy เอช หนึ่ง confirm ฝั่ง buy นี่ไงครับ วิธีการในการที่เราจะมองตลาดเป็นฝั่ง buy ทีนี้พอเป็นการ confirm ฝั่ง buy ตรงนี้เนี่ยมันแค่นี้พอไหมไม่ครับพี่มันมีสัญญาณลั่นไกอยู่ครับ พิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่า สัญญาณในการเข้าเทรด หรือว่าสัญญาณในการลั่นไกเนี่ยเราต้องดูอะไรครับ ดูอะไร ที่เป็นสัญญาณสุดท้ายนะฮะเข้าเทรด มีใครรู้บ้างฮะเราต้องดูอะไรครับอ่า เอ็ม เอ ซี ดี ฮะ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองคำถามคือดู เอ็ม เอ ซี ดี ยังไง ถ้ามันเป็นชุดนี้แล้วมีการ CHoCH นะครับ เราสังเกต เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นอย่างนี้ อ่าก็ buy ตรงนั้นเลย แต่ถ้าเป็นฝั่ง sell เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงก็ sell ตรงนั้นแหละ แต่เงื่อนไขการเป็นฝั่ง sell ก็ต้องดูมาก่อนว่าราคาต้องเป็น Market Structure ฝั่ง sell นะครับ Confirmation ด้วยระดับ Time Frame ก็ต้องเป็นฝั่ง sell เหมือนกัน อ่า นี่คือสัญญาณการ buy นะครับ สัญญาณการ buy ที่ถูกต้อง ก็คือ swing CHoCH ตรงนี้แหละนะฮะ ถ้ามันวิ่งขึ้นมานะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตรงนี้จะเป็นจุด buy ของเรา นี่คือจุด buy ของเรานั่นเอง ลองไปดูตัวอย่างกัน ถ้าเทรดนี้ง่ายนะฮะนะครับถ้าเทรดนี้ง่ายนะฮะทบทวนนะครับ ถ้าเราเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดใช่ไหม ตัดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะตัดขึ้นอย่างนี้ แล้วกราฟเนี่ยนะฮะ มีการวิ่งขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นมาอย่างนี้ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นอย่างนี้ สมมติเราได้ buy ตรงนี้นะ จุด stop loss นะครับ จะต้องมาดู เอ็ม เอ ซี ดี ลูกล่าสุดเลยนะครับ ที่ที่โดนขั้นตรงเนี้ยนะครับ จะเป็น เอส แอล ของเรา เอส แอล ของเราก็สมมติอยู่นี้ อ่ะก็ เอส แอล ตรงนี้ นี่คือท่าเทรดท่าแรก เอ็ม เอ ซี ดี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลึกกว่านี้ก็คือพวก volume profile demand supply หรือว่า liquidity fair value gap เนี่ยจะมาเทรดตรงนี้นะครับ เป็นท่าที่สอง แต่ท่าเทรดท่านี้ก่อนนะ เอาท่าแรกให้ให้ให้เก่งก่อนนะครับ การเทรดเนี่ยไม่เราเทรดตรงนี้ก็ต้องเทรดตรงนี้ ไม่หนึ่งก็สองนะฮะไม่หนึ่งก็สองนะครับในในจุดที่ย่อ มีเทรดย้อนกลับไหมมีนะครับ ถ้าเทรดที่สามนะครับแต่ความเสี่ยงจะสูงขึ้นนะฮะความเสี่ยงเนี่ยจะสูงตั้งแต่เป็นท่าที่สองแล้วก็ท่าที่สามจะสูงขึ้นอีกอ่าชุดนี้นะดังนั้นพี่ติดตามเพจโค้ชเจมส์ไว้เนี่ยก็จะได้ทั้งชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะแต่ผมแนะนำนะครับเก่งสองท่าเทรดตรงนี้ให้ได้นะครับเก่งสองท่าเทรดตรงนี้ให้ได้นะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเนี่ยเรามองให้ออกว่าตัดขึ้นแล้ว buy อะไรเงี้ยนะครับนะตัดขึ้นแล้ว buy อ่ะสิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราต้องการนะครับ อาชีพเรานะฮะนะครับในเทคนิคเทรดแบบเจ้าตลาดนะฮะสิ่งที่พี่ต้องหาให้เจอนะครับสำคัญยิ่งกว่าเงินร้อยล้านอีกนะครับ คือ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆครับ แต่ไม่ใช่หาลูกใหญ่ๆแล้วสวนนะไม่ใช่นะฮะตามครับพี่นะเช่น พอมันตัดใช่ไหมตัดปุ๊บขึ้นมาแล้วแบบยาวอ่ะแบบเนี่ยยาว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 อย่างเงี้ยได้ตังค์ไม่เชื่อลองไปดูนะฮะเราได้ตังค์แน่นอน ถ้าตัดปุ๊บแล้ววิ่งยาวเนี่ยได้ตังค์แต่ถ้าตัดปุ๊บแล้ววิ่งสั้นเนี่ยไม่ได้ตังค์นะครับตัดปุ๊บวิ่งสั้นส่วนใหญ่ได้ก็ได้นิดหน่อยนะฮะตัดปุ๊บแล้ววิ่งสั้นได้นิดหน่อยเนี่ยวิ่งสั้นอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยนะครับนะหรือบางทีอาจจะโดน stop loss ด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่เราต้องหาให้เจอคือ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆโอเคไหมก้อนโตๆนะครับอันนี้คือได้ตังค์นะเมื่อผมบอกผมบอกว่าพี่นี่คือวิธีสังเกตนะครับ เวลาฝนจะตกเนี่ยเมฆเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วมันต้องเป็นการก่อตัวอย่างนี้ แล้วความระดับความชื้นในอากาศเนี่ยต้องประมาณนี้ แล้วลมเนี่ยต้องประมาณนี้นะฮะอย่างเงี้ยฝนจะตก แต่ถามว่ามันจะตกหรือไม่ตกได้ไหมมันจะมันมีสิทธิ์ที่จะไม่ตกได้นะครับ เช่นแบบอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิทธิ์ที่จะไม่ตกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยตกแรงหรือว่าตกไม่แรง อันนั้นก็ต้องดูอีกทีหนึ่งถ้าก่อตัวอย่างนี้มืดอย่างนี้ครึ้มอย่างนี้แสงแบบมืดแบบทั้งฟ้าอย่างนี้มีสิทธิ์ตกแรงอะไรเงี้ยตกแรงก็เป็นลูกใหญ่อะไรประมาณเนี้ยนะครับนะสิ่งที่เราต้องมองคือตรงนี้ครับเรามอง Market Structure เป็นยังไง เรามอง เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไง เรามองการ confirm ต่างๆ เป็นยังไง พอเรามองตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราบอกว่าโอเค รอบนี้แหละมาหาใหญ่แน่นอนนะฮะตกแบบน้ำท่วมแน่นอน การเทรดก็เหมือนกันครับพี่ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่มาแน่นอน เราได้ตังค์ครับ แค่นี้เอง แค่นี้เอง มันก็แค่นี้เองครับ อาชีพเรานะฮะ ถ้าอยากเทรดแบบเจ้าตลาดนะฮะ หา เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆนะฮะ แล้วพี่ buy ตามหรือว่า sell ตามลูกใหญ่ๆนั้นนะฮะ ได้ตังค์ครับ วิธีการหาเงินล้านเงินสิบล้านร้อยล้านทำแค่นี้ครับ ใครเข้าใจเรื่องนี้นะ พิมพ์เลขห้าให้ผมหน่อย ก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงกันนะ และทุกคนวันนี้นะจะต้องทำการ backtest ให้ผมนะ รอบหน้าเราจะได้มาเจอกัน ดูยังไงว่ามันจะลูกใหญ่เนี่ยพี่เราต้องเรียนกันไงเนี่ย เนี่ยคือลูกที่พี่ต้องหาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้ตังค์เห็นไหมลองดูนะฮะไอ้ลูกใหญ่นี้นะปื๊ดอย่างงี้นะฮะอันนี้ได้ตังค์ได้ตังค์นะฮะลองดูนะไอ้ลูกเล็กอย่างเงี้ยต้องเลี่ยงนะฮะ นะครับเนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยต้องเลี่ยงนะฮะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ลูกเล็กนะลูกเล็กส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะฮะเสียตังค์ด้วยนะฮะเนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เอาเนี่ยไม่เอาลูกเล็กๆอย่างงี้ลูกนี้พอได้นี่ขนาดกลางนะฮะ นี่นี่นี่อันนี้ขนาดกลางนะครับอันนี้ขนาดใหญ่นะอันนี้ขนาดเล็ก นะฮะอันนี้ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะฮะนี่นี่เนี่ยเห็นไหมเจอลูกใหญ่ลูกนี้ก็ไปสักลูกนึงนะครับก็ใครเทรดขาดทุนอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ คืนทุนเลยนะฮะนี่ หมื่นสองพันจุดนะฮะนี่ ลูกใหญ่ๆลูกลูกนี้นะฮะนี่เจอเข้าไปสักลูกนึงก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้นะฮะ นี่ หมื่นสองพัน จุดนะฮะดังนั้นนะใครอยากฟื้นพอร์ตนะครับนะไม่ต้องรีบนะครับพี่ฝึกหา เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆก่อนนะเจอลูกใหญ่ๆเมื่อไหร่ก็อยู่ได้เมื่อนั้นนะฮะฟื้นพอร์ตเมื่อนั้นเลยนะฮะ นะครับเนี่ยฝึกหาลูกอย่างเงี้ยนะเริ่มต้นตัดปุ๊บสตาร์ทเลยนะนี่คือจุดสตาร์ทนะครับนี่จุดจุด stop นะฮะก็คือจุดหยุดนะฮะนะแต่ถ้าอย่างทฤษฎีที่เราอยากเทรดได้ทุกวันนะครับก็โอเคอาจจะย่อย่อลงมา drop ลงมาใน time frame เล็กหน่อยนะแล้วก็ใช้ อาร์ หนึ่งต่อสองก็ได้นะครับ re lot ไปนะลูกใหญ่ลูกนี้ลองดูนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะฮะไปจนถึงจุดตรงนี้นะฮะ หมื่นห้าพัน จุดนะฮะนี่เกือบ หมื่นหกพัน นะนะ นี่ลูกใหญ่ๆเห็นไหมเห็นไหมว่าอาชีพเราเนี่ยแค่หาลูกใหญ่ๆเนี่ยเจอเนี่ยนะได้ตังค์ละเห็นไหมมันง่ายนะฮะใครบอกยากนะครับถ้ายากก็ลองดู เอ็ม เอ ซี ดี ฮะนี่ฮะ เราดูเป็นหรือเปล่าว่าถ้ามันตัดอย่างเงี้ยนะฮะเวลาขึ้นอย่างเงี้ยให้ buy อะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยให้ buy อะไรเงี้ยนะครับเช่นแบบลงมาแล้วก็ตัดขึ้นอย่างงี้อ่ะอันนี้ buy อะไรเงี้ยทีนี้ก่อนหน้าจะ buy อ่ะก็ต้องมาเช็ค market structure ฝั่ง buy หรือเปล่านะครับนะชุดที่เรามองเมื่อกี้เป็นการ double confirmation ด้วย อ่า time frame มาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นฝั่ง buy ตรงนี้จุดลั่นไกนะมันแค่นี้เอง นะครับ ง่ายไหมอ่ะมาการ หาจุดที่เป็นการ confirm ซ้อนกันนะครับการ confirm ซ้อนเนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนไปทบทวนผมมีไลฟ์อยู่ไลฟ์หนึ่งนะครับที่ที่เป็นการดูเรื่องของ อ่าจะมีอยู่สามชุดนะ <coughs> อันนี้ไปทบทวนนะผมผมไลฟ์ไว้แล้วนะครับหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของเวลาจำได้ไหมเวลาที่เราเทรดนะครับอย่าไปเทรดตอนแบบตีสี่อะไรเงี้ยนะอันนี้คือผมมองว่ามันไม่ไม่ควรเข้าเทรดนะครับเวลาที่เทรดนะฮะอ่ะสองคือการ confirm นะครับการ confirm เนี่ยแน่นอนนะครับเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดต้องมานะครับเรื่องของการ breakout แต่เราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเดี๋ยวไปเก็บ case study อะไรเงี้ยก็จะเริ่มเข้าใจละนะครับ แล้วก็การที่ confirm ด้วยเรื่องของ time zone นะครับ time zone ก็จะมีอะไรบ้างที่เราต้องเทรดก็จะเป็นสาม ห้า แปด สิบสาม อะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้คือ confirm การวิ่งของราคานะครับ คือไอ้พวกเนี้ยมันจะบอกว่ามันจะมาลูกใหญ่ๆ อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคปะสามนะครับ ก็คือเรื่องของ standard deviation ของทองคำนะครับ ก็คืออ่าขั้นต่ำเนี่ยคือต้อง สองพัน นะครับ อาจจะมาถึงหมื่นเลยก็ได้นะฮะ นะครับ อ่า อันนี้แต่ว่า standard โดยส่วนใหญ่คือ สองพัน นะครับ ถ้าตลาดเช้าตลาดบ่ายมา สองพัน ตลาดค่ำก็ต้องเป็น สามพัน ใช่ไหมนะครับ อ่า ก็บวกเข้าไปนะ บวกอีก หนึ่งพัน นะครับ ถ้าตลาดเช้ามา สามพัน มาแล้วนะฮะ เช้าบ่ายมา สามพัน มาแล้ว ค่ำก็ สี่พัน นะครับ ถ้าเช้าบ่ายวิ่งมา สี่พัน นะครับ อ่า ค่ำก็บวกไปเลยนะครับ ห้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ บวกพันจุดเสมอสำหรับตลาดค่ำ อันนี้คือการ การ การคาดการณ์นะครับว่าตลาด อ่า การคาดการณ์ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆจะมา โอเคไหมนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆจะมานะฮะ นี่ ซึ่งพวกนี้ อ่า ผมไลฟ์สอนไปแล้วนะ ไลฟ์สอนไปแล้ว ตั้งแต่เปิดเพจไลฟ์แรกเนี่ยผมสอนเรื่องนี้ก่อนเลย ก็คือเป็น basic ในการมองขั้นต่ำเลยนะครับ นะ ก็คือมองเวลาในการเทรด เราเทรดเวลาไหนบ้างนะครับ ตั้งแต่ตลาดเช้าเปิดนะครับ อ่า เจ็ดโมงเช้านะฮะ ตลาดบ่าย อ่า ตลาดบ่ายก็เป็นบ่ายโมงนะครับ ตลาดค่ำก็จะเป็นประมาณทุ่ม สองทุ่ม อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วการ confirm เอ็ม เอ ซี ดี ตัดต่างๆนะครับ วันนี้ก็คุยกันแล้วนะครับ นี่ชุดนี้ต้องไปทบทวนนะนะครับ ไลฟ์แรกของเพจโค้ชเจมส์ใช่ครับ นะ ของปีนี้นะนะ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราหาชุดที่เราจะเข้าเทรด สมมุติผมใช้ เอช หนึ่ง แล้วก็ไปเข้าเทรดที่ เอ็ม สิบห้า แล้วกัน ผมเริ่มจากโซนนี้สมมุตินะ เอช หนึ่ง เอ็ม สิบห้า อันนี้แน่นอนนะครับ เรามองเห็นฝั่ง buy อยู่แล้ว เพราะอะไรถึงมองเป็นฝั่ง buy นะครับ คูณสิบนะ จุดนี้ CHoCH นะครับ อ่า เดี๋ยวผม ผม ผมเอาจังหวะที่มัน BOS BOS แล้วก็ย่อดีกว่า นะ จะได้เห็นภาพชัดเจนง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้มันจะ advance เกินไป CHoCH แล้ว BOS นะครับ อ่า เอาโซนนี้นะ ชุดนี้ BOS มาแล้วใช่ไหมฮะ นะ BOS มา high นี่ เราก็จะมองเป็น บี โอ เอส นะครับ ฝั่ง buy นะฮะ พอ BOS มาแล้วนะครับ ราคามีการตัดวิ่งขึ้นมานะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ชุดนี้ตัดนะครับ อ่า เราลองไปดู เอ็ม สิบห้า นะครับ ถ้าผมมอง เอช วัน และไปเทรด เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการเทรดแบบ Day Trade นะฮะ Day Trade Day Trade ทีนี้ เอ็ม สิบห้า เนี่ยแน่นอนนะครับ ชุดนี้เขามีการย่อลงมาแล้ว BOS ด้วยไหม ลองดูการ confirm ของแท่งนี้นะครับ ชุดนี้ถือว่าได้นะครับ ปิด ปิดต่ำมากๆนะฮะ สมมติชุดนี้เรามองว่า BOS ละนะ ปิดแท่งเทียนแบบแน่นๆอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ high นี้ใช่ไหมครับ ที่เป็น high ที่สามารถผลักดันราคาให้เกิด low ใหม่ได้ อ่า ทีนี้นอกจาก high นี้แล้วที่เราต้องสังเกตนะครับ เราต้องสังเกตการ break out ของเขาด้วยนะฮะ อ่า break out ของเขาด้วยนะครับ ชุดนี้นะ และยังต้องสังเกตอะไรอีกนะครับ ต้องสังเกตเรื่องของ Fibo Time นะครับ high สุด แล้วก็ low แรกในชุดนั้นนะ อ่า อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าผ่านแบบ เอ้ย ชุดนี้ผ่าน สามห้า เอ้ย น่าสนใจนะฮะ แต่ถ้าผ่าน สาม ไปแล้วนะครับ ยังไม่ break out นะฮะ ผ่าน ห้า ไปแล้วยังไม่มีการ break out อันนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับ หรือว่าผ่าน ห้า ไปแล้วยังไม่มีการ การที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดก็รอก่อนนะครับ อ่า ลองดู สมมติผมรอดูชุดนี้แล้ว อ่า รอดูว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดหรือเปล่า อ่า นี่คือจุดที่ น่าน่าสนใจนะนี่คือจุดที่น่าสนใจปะอ่าทีนี้ผมจะมองอย่างนี้เอ้ยตรงนี้มันผ่านห้าแล้วนี่หว่านะครับเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างนะในการที่เราจะเข้านะครับอย่างแรกนะครับอ่า เอ็ม เอ ซี ดี มาหรือเปล่าอย่างที่สองมีการเบรกหรือเปล่าอย่างที่สาม Fibo time ได้หรือเปล่าอันนี้มันอาจจะไม่ยังไม่เบรกแต่มันเป็นการจ่อจ่อเบรกนะจ่อเบรกเบรกเบรกอ่า breakout อาจจะยังไม่มาแต่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดแล้วนะ Fibo time มาแล้วนะครับสองในสามผมสามารถเทรดได้แต่ถ้าสามในสามเนี่ยส่วนใหญ่จะ all in ครับอ่าถ้าเทรดชุดนี้นะครับงั้นชุดนี้เนี่ยวิธีการผมก็แค่ buy ตรงนี้นะกด buy ตรงนี้นะ buy ตอนไหน buy ตอนย่อมานิดนึงนะ stop loss ตรงนี้แล้วก็ ที พี หนึ่งต่อสองนะครับ ที พี นะครับเท่ากับ เอส แอล คูณสองเข้าไปถ้าเรา เอส แอล หนึ่งร้อยจุดนะครับคูณสองเข้าไปก็แบบระยะ ที พี ของเราก็คือสองร้อยจุดถ้าเรา เอส แอล ห้าร้อยจุดนะครับคูณสองเข้าไปก็คือ หนึ่งพัน จุดในการ take profit โอเคไหมแบบนี้เสมอพยายามให้ อาร์ อาร์ สูงกว่าหนึ่งต่อหนึ่งการเทรดได้ชนะนะครับความเสี่ยงต่อผลตอบแทนเราเช็คก่อนว่าเราผ่านหรือเปล่าสอง win rate เราผ่านหรือเปล่าถ้า win rate เรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเทรดสิบครั้งชนะห้าชนะมากกว่าห้า อาร์ อาร์ มากกว่าหนึ่งต่อหนึ่งยังไงก็ชนะครับมากสุดก็เสมอตัวครับแต่อันนี้เราใช้เท่าไหร่เราใช้หนึ่งต่อสองนะครับ win rate เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปพิสูจน์กันนะครับว่า win rate เราเท่าไหร่ในการเทรดท่านี้นะครับก็ไม่ควรจะต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าระดับ time frame อ่า เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมให้แปดสิบเลยนะครับขนาด เอ็ม หนึ่ง นี้ยังเจ็ดสิบห้าเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย back test กันโอเคทีนี้ผมเห็นแล้วว่าสองในสามนะครับอ่ะลองสุ่มดูนะสองในสามลองแบบซัดดูสักไม้สมมุตินะผมก็จะมองว่าชุดนี้อ่ะโอเคย่อลงมาตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้นะครับ ที พี หนึ่งต่อสองถามว่าไกลไปไหมไกลนะเนี่ยเนี่ยไกลนะเนี่ยถ้าไกลอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมุตินะนี่ผมให้เป็น trick นะอ่ะลองให้เป็น trick นะอันนี้เนี่ยพี่เห็นไหมว่าระยะ ที พี เนี่ยเท่าไหร่ สี่พันสองร้อย จุดนะฮะ เอส แอล เท่าไหร่ เอส แอล สองพัน สองพันหนึ่งร้อย นะ สองพันหนึ่งร้อย วิธีการที่ผมจะทำคืออะไรครับถ้าสมมติว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นมาแล้วตัดลงอีกแล้วตัดขึ้นนะครับชุดนี้นะผมจะมาเล่นใน drop ตรงนี้ข้างในเข้าไปอีกทีหนึ่งระหว่างเดินทางนะครับระหว่างการเดินทางนะไป สี่พันสองร้อย จุดเนี่ยนะฮะถ้าผมเจอ เอส แอล ห้าร้อย จุดล่ะอ่าผมจะได้ ที พี เท่าไหร่ หนึ่งพัน จุดแสดงว่าผมจะเจอ ที พี พัน จุดเนี่ยถึงสี่ครั้งนะถูกต้องไหมแสดงว่าถ้าผมไม่ยอมรับในการเทรดชุดนี้ผมก็แค่รอให้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดอีกทีหนึ่งข้างในนี้เพื่อให้ระยะ เอส แอล มันสั้นลงถูกต้องไหมครับนี่คือวิธีการแต่ถ้าใครมองว่าโอเคนะฮะเราพร้อมที่จะถือยาวๆได้นะครับนะเป็น swing trade เอส แอล สองพัน ที พี สี่พันสองร้อย นะครับใช้ risk per trade นะครับเช่นสมมติว่าเราวางอ่า position อ่าพันเหรียญนะครับสมมตินะพันเหรียญแล้วก็เอาระยะ หนึ่งพัน หารด้วยระยะ เอส แอล นะครับอ่าสมมติ สองพัน นะครับแล้วหลอด ศูนย์จุดห้า หลอตอย่างเงี้ย ศูนย์จุดห้า หลอตนะครับถือไป ที พี สี่พัน จุดสมมตินะ สี่พัน จุดนะครับอ่าระยะ ที พี เราก็จะเป็นเท่าไหร่ ที พี เราก็เป็นเอา ศูนย์จุดห้า คูณ สี่พัน ก็จะเป็น สองพัน ใช่ไหมอ่า สองพัน เหรียญนะครับ เอส แอล ก็ หนึ่งพัน เหรียญเห็นไหมสุดท้ายมันก็ หนึ่งต่อสอง อยู่ดีนะครับ เพราะเราสามารถที่จะขยับไอ้จุดที่มันเป็น เอส แอล ให้สั้นหรือยาวได้นะครับ แต่ risk per trade ก็คือความเสี่ยงที่เราวางเอาไว้ก็คือ หนึ่งพัน เท่าเดิมอยู่ดีนะครับ หรือถ้าเราวาง หนึ่งร้อย อ่ะก็คำนวณอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเราวาง สิบ เหรียญก็ได้นะ แล้วแต่นะฮะระยะ เอส แอล ก็ ก็ขยับขึ้นลงตามตามชุดของการ เอส แอล ของแต่ละ setup ทีนี้ในกรณีชุดนี้นะครับ ชุดแรกเนี่ย ที พี เราอยู่นี่ใช่ไหมฮะก็คือตรงนี้ เอส แอล เนี่ยอยู่นี่ low นี้ อันนี้จะเป็น take profit จาก เอ็ม สิบห้า นะ เรามอง market structure จาก เอช วัน มาก่อนนะครับ ส่วน take profit อยู่นี่ เอส แอล อยู่นี่ใช่ไหมครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองก็คือโอเค เราอาจจะมองว่าไอ้ชุดนี้มันมันค่อนข้างที่จะ ไกลไปนะครับ ผมอยากเล่นใน เอ็ม สิบห้า ที่เป็นชุดย่อยกว่านั้นอ่าผมก็จะมองว่าโอเค ระหว่างการเดินทางเนี่ยจากตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันมีการเบรกไปแล้วโอเค สมมตินะมีการเบรกไปแล้วไอ้นี้ เอ็ม เอ ซี ดี ชุดเดียวกันใช่ไหมฮะ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มีการย่อลงมาแล้วดึงกลับขึ้นไป ชุดนี้ถามว่าเราสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ในกรณีที่ราคา เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นไปแล้ว เราก็จะมองว่าโอเค ตรงนี้นะครับ เราจะ buy นะฮะชุดถัดไปตรงนี้ stop loss นะครับ ของเราจะอยู่ที่ปลายไส้นี้นะพันหกร้อยจุดนะ ที พี อยู่ตรงไหน ที พี อยู่แถวนี้นะครับ ที พี อยู่แถวนี้พันห้าร้อยจุดนะครับ ที พี หนึ่งต่อสอง ถ้าเราสังเกตเอ้ย ที พี มันอยู่ที่เดียวกันเลย เห็นไหมฮะ ที พี มันอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่สอง นะ ทีนี้ชุดที่สามเล่นได้ไหม การที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดอีกนะครับ เล่นได้ครับคือตรงนี้ครับ ในระหว่างการเดินทางไป ที พี นะ ผมจะเล่นชุดนี้ต่อ ไม่ได้หมายความว่าผมจะเล่นทุกชุดนะ ผมก็แค่รอจังหวะที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันคุ้มสำหรับผมว่ะเนี่ย swing trade จะอยู่ที่ระยะแดวอยู่ที่ประมาณพันพันห้าวันนี้ครับพี่นะ ที พี หนึ่งต่อสอง ที พี หนึ่งต่อสอง เข้าตอนย่อนะฮะ อ่า stop ตรงนี้ ที พี หนึ่งต่อสอง อ่า นะครับ สังเกตไหมครับ ชุดแรกเนี่ย อันเนี้ยผม เอส แอล เนี่ย สองพัน จุด ที พี สี่พัน ชุดสองผม เอส แอล พันห้า ที พี สามพัน ชุดสามผม เอส แอล พันสาม ที พี สองพันหก เห็นไหมฮะ นี่ นี่คือชุดที่อยู่ภายในนี้นะครับ และชุดสามก็เป็นชุด เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆด้วยไหมฮะ นี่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 ลูกใหญ่ๆนี่นะลูกใหญ่ๆนะ นี่ มาแบบยาวๆมานี่เลยนะฮะ นี่ชุดสาม ทุกชุดนะครับ ทุก setup ของผมเนี่ยนะฮะ ผ่านการ confirm นะครับ ด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ทั้งหมดเลย เนี่ย buy ไหมฮะ และมีเงื่อนไขอื่นด้วยไหมครับ อ่า มี breakout มี time zone ด้วยนะครับ ชุดนี้วิ่งขึ้นไปนะครับ ลงมานะฮะ ชุดนี้ก็เป็นการผ่านด้วย เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนกัน นี่ก็ buy ชุดนี้ก็ buy เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตนะครับ market structure ใน หนึ่ง ชั่วโมงของผมเป็นฝั่ง buy ใช่ไหมเมื่อกี้มีการบอสมา market structure ใน เอ็ม สิบห้า เป็นฝั่ง buy ใช่ไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของผมต้องการ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ผมถึงจะ buy แสดงว่านี่คือพื้นที่ฝั่ง buy ของผมทั้งหมดเลยครับ อ่า นี่คือวิธีการนะ เราอาจจะชอบเทรดชุดหนึ่ง ชุดสอง หรือชุดสามก็ได้ แสดงว่าตกรถไม่มีอยู่จริงครับพี่ ถูกต้องไหม เราอาจจะตกรถในการเทรดครั้งที่หนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าครั้งที่สองเราจะตกรถซะหน่อย เราอาจจะตกรถในการเทรดครั้งที่สอง แต่ไม่ได้หมายความว่าครั้งที่สามเราจะตกรถซะหน่อย เราอาจจะตกรถในการเทรดครั้งที่สามแต่ไม่ได้หมายความว่าชุดถัดไปอ่าตลาดจะไม่ break of structure แล้วย่อให้เราเทรดซะหน่อย นี่คือวิธีการเทรดในรูปแบบเจ้าตลาดครับ ทีนี้มาดูใน เอ็ม หนึ่ง กันบ้าง หนึ่ง นาทีนะหนึ่งนาทีนี่เป็นอะไรที่ผมชอบเข้าไปเทรดมากเลยนะผมชอบเข้าไปเทรดมากเลยนะหนึ่งนาทีเอาหนึ่งนาทีวันศุกร์แล้วกันนะครับอ่าวันศุกร์เนี่ยชุดนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คืออ่ามันมีชุดของแนวรับอ่า สามพัน ใช่ไหมใน time frame แล้วก็มีการเด้งขึ้นไปนะสะสม sell ใน เอ็ม เอ ซี ลูกใหญ่ๆเลยไหมครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยพี่ลองสังเกตดูนะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตรงนี้ใช่ไหมอ่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วระยะ stop loss อยู่นี่ใช่ไหมครับประมาณ เจ็ดร้อย จุด แปดร้อย จุดนะ ที พี ต้อง หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับอ่า หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งต่อสอง ตรงนี้คำถามคืออ้าวแล้วถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดอีกทำไง ตัดอีกก็เล่นอีกครับทีนี้พอตัดอีกเล่นอีกชุดนี้ก็จะเป็นการ break out ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าผมก็จะมองอย่างนี้เบรกตรงนี้ย่อ buy stop ที่ low นี้ อันนี้ก็จะเป็นการ stop ประมาณอ่าสามร้อย จุดนะครับก็คือ low เอ็ม เอ ซี ดี ชุดนี้ก็คือ low ไส้นี้นะ ที พี อยู่ที่ หกร้อยอ่าเห็นไหมชุดที่หนึ่งอยู่นี่ ชุดที่สองอยู่นี่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดทุกชุด หนึ่ง สอง สาม อันนี้ชุดที่สามนะ ชุดที่สามลองดูนะครับ อยู่ระหว่างการเดินทางไปนะชุดนี้นี่สามย่อตรงนี้ stop ที่ไหน stop ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ที พี อยู่นี่ สามร้อยหกสิบ จุดอ่าเห็นไหมถ้าพี่ลองสังเกตนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยพอชุดหนึ่งเนี่ยมันจะกว้างใช่ไหมนะครับมันจะแบบค่อนข้างกว้างเลยนะในชุดแรก ชุดที่สองมันจะแคบลงมานิดนึง พอชุดที่สามเนี่ยมันจะแคบสุดๆเลยอ่าถ้าเราไม่ทันชุดแรก หรือว่าเรามองว่าชุดแรกเนี่ยมันมันระยะไกลไป เราขอชุดสองได้ไหมถ้าชุดสองไกลไกลอีกเราขอชุดสามได้ไหมแต่ถ้าชุดสองมีการ breakout เนี่ยอย่างเงี้ยน่าสนใจนะฮะนี่มีเงื่อนไขการการวิ่งของราคาที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ก็เลือกจับจ่ายใช้สอยเอาครับนะฮะเราจะ เอส แอล แปดร้อย จุด หรือเรา เอส แอล สามร้อย จุด หรือเราจะ เอส แอล หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน แต่สิ่งที่เราต้องการคือ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะลูกใหญ่ๆแบบนี้ นี่ในชุดนี้นะครับเทรดชุดที่สี่ได้ไหมนี่ชุดที่สี่อยู่นี่นะครับระยะ stop loss ก็ประมาณ สองร้อย กว่าจุด ที พี หนึ่งต่อสอง แค่นี้เองนี่นี่ชุดที่สี่แต่ว่าถ้าเทรดเยอะไปก็ไม่ดีนะครับพี่เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้นอนนะ เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดบ่อยนะครับให้หากราฟนางฟ้านะครับ วันหนึ่งสองเทรดพอ โอเคไหมวันละสองเทรดนะครับ